พี่น้องเอ้ย เอา สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้า ได้ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกเด้อจ้าพี่น้อง โรยบักพริกผงเผ็ดๆ มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้า ผักก็เต็มถาดคือเก่า ขออนุญาตใส่มือคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย บักพริกพี่น้องเอ๋ย แดงจึ่งขึ่ง คนซะก่อนเนาะพี่น้อง ส่งให้มันเข้ากันเพีย ข้าวปุ้นกิโลหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้แบบมาแบบหิวๆ กินแบบจุกๆ คือกันจ้ามื้อนี้ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ พู้นน่ะ เส้นข้าวปุ้น เหนียวนุ่มคือเก่าพี่น้อง เป๊ะเวอร์พี่น้อง ซดน้ำมันก็นะพี่น้อง ความเผ็ดความนัว บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง สุดยอด แซ่บ พันกระเจี๊ยบเนาะพี่น้อง เอา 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 เผ็ดสุดยอดพี่น้องจ๋า เบิ่งพี่น้อง เส้นข้าวปุ้น เหนียวนุ่มแซ่บจ้ะ แซ่บ เผ็ดแดงเดือดอีหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ ถืกผมบ่เนาะพี่น้อง ข้าวปุ้นโลหนึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ ผักชีลาวพี่น้อง หอม เข้ากันคัก ได้กุ้งมาพี่น้องก็เลยคิดอยาก แซ่บเด้อพี่น้อง กุ้งหวานดีดี มื้อนี้ร้อยเอ็ดก็ฝนตกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวมาพ้อกันยามมื้อแลง คือเก่า คือเก่าอีกแล้วจ้ะ เผ็ดน้ำตาแตกเด้อมื้อนี้ พี่น้อง กุ้งมาเต็มถาด พี่น้องลืม หนังไก่ทอด แซ่บนัวจ้ะ เผ็ดสะใจ พี่น้อง ผมก็ได้ มันเข้าปากอีกบ่ ก็อยู่ไกลๆ เลย แซ่บพี่น้อง ว้าย ตายคืน สลบเนาะพี่น้องมื้อนี้ มา ข้าวปุ้น พันกุ้ง กินทั้งเปลือกเอาโลดเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บไม่ทันคนบ้านจาน แซ่บนัวแฮง กุ้งก็หวานดีจ้ะพี่น้อง ตัวพอแซ่บๆ ว้าย เส้นข้าวปุ้นเบิดแล้วพี่น้อง เบิ่ง น้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้น ซาวน้ำปลาร้า ว้าย แดงเดือด แซ่บ เกลี้ยงถาด เกลี้ยงถาดพี่น้องเอ๋ย แซ่บแฮง